อนุรุธาความรู้สึกดีงามคือตถาคตหมายความว่าทุกสิ่งเป็นอย่างที่เป็นนี่คือกฎพื้นฐานที่ทำให้ดอกมัวงอกงามตถาคตนั้นให้กําเนิดอนุรุธาและให้กําเนิดทุกคนให้กําเนิดอานุ ให้กำเนิดจัก,กรวาลทั้งหมดสิ่งที่เกิดขึ้นจากตถาคตและสิ่งที่ตถาคตกระจายอยู่ภายในเราเรียกมันว่าตถาคตศาส,สนาไม่ได้เกิดจากสิ่งใดและไม่ได้หายไปไหนศาส,สนายังอยู่เสมอและอยู่ตลอดไป นับจากนี้ข้าและภิกษุทั้งหลายจะเรียกท่านว่าตถาคตการเรียกท่านแบบนั้นเพื่อระลึกว่ามีธาตุของตถาคตอยู่ในตัวเราถ้าหากว่าเราเกิดปวดหัวและยอมรับว่าการปวดหัวเป็นส่วนหนึ่งของตถาคตความปวดนั้นก็จะหายไปเหตุผลคือพลังครึ่งหนึ่งของเรา ต่อสู้อยู่กับความเจ็บปวดและอีกครึ่งกำลังรักษาความเจ็บปวดอยู่พลังทั้งสองส่วนนั้นทำร้ายใจของเรามากกว่าอาการปวดหัวทับหากเรานั้นได้ยอมรับความเจ็บปวดนั้นรอยแยกก็จะถูกเติมเต็มและพลังทั้งหมด ก็จะได้ช่วยรักษาให้ความปวดนี้หายไปเจ้าเป็นนักต้มตุนพระของเจ้าแสดงปฏิหารและล่อลวงคนหนุ่มให้มาบวชเป็นพระนักต้มตุนอย่างเจ้าคนต้องถูกลงโทษเจ้าสอนให้ทุกคนมีเมตตาใช่ไหมแต่ว่าเจ้า เจ้ามีเมตตาหรือเปล่าสหายถ้าเจ้าให้ของขวัญเพื่อนบ้านและเขาไม่ยอมรับแล้วใครจะได้ของขวัญชิ้นนั้นเล่าไหนเจ้าลองตอบมาดูสิข้านี่ไงมันก็เหมือนสิ่งที่เจ้าบอกข้าข้าไม่ได้รับของขวัญน,นั้น เพราะงั้นมันจะกลับไปหาเจ้าการด่าทอเป็นสิ่งไม่ดีมันไม่มีการโต้อตอบมีแต่เสียงสะท้อนมันจะดังก้องอยู่ในใจของเจ้าเท่านั้นเปรือเสมือนเงาที่ไม่ทิ้งไปจากตัวคนสิ่งไม่ดี ก็ไม่ทิ้งไปจากตัวคนเช่นกันมันจะย้อนกลับมาทำให้เจ้าน่ะเป็นทุกข์แ้าแค่บอกให้ตื่นและลองมองดูตัวเองความคิดไม่ดีการกระทําไม่ดีมันจะค่อยๆเสื่อมลงไปกลัวแทนท่านจริงๆ เคล็ดลับของชีวิตนคือเป็นอิสระจากความกลัวไม่มีใครหน้าไหนรู้อนาคตได้ไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าจะเป็นเจ้าอัมบราปาลีเจ้าอย่าได้พึ่งพาคนอื่นเลยเมื่อใดที่เจ้าเป็นอิสระจากความกลัว เจ้าจะเข้าสู่หนทางการหลุดพ้นมีแต่ผู้เป็นอิสระเท่านั้นที่ให้กำลังผู้อ่อนแอได้ แต่่า,าพุทธาบอกว่าเราจะเป็นไปตามความคิดในใจเราถ้าคิดดีคนเราก็จะทำดีถ้าคิดชั่วคนเราก็ทำชั่วนี่คือกฎของธรรมชาติ ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์คือใจตัวเองใจิตใจที่ทำให้เราทำผิดได้ทุกที่ทุกเวลาพระของเจ้านะ่ะพูดจาลึกซึ้งได้โดยถายคำง่ายๆเจ้าเมืองโกสัน พระรู่มนี้คืออหิงสก,กะก่อนที่จะบวชทุกคนรู้จักเขาในนามองคุลิมาน